จากการตรวจสอบในระบบของทางเครือข่าย ais พบรายชื่อของคุณสุเมธกิจสศิวะสิวิมลนะครับ
ครับ
ได้ลงทะเบียนเบอร์มือถืออีกเบอร์หนึ่งเอาไว้นะครับหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า
ครับผม
ลงทะเบียนเอาไว้ภายใต้เครือข่าย ais เอาไว้ครับ
ครับผม
ปัจจุบันคุณสุเมธได้ใช้เบอร์ที่ผมแจ้งอยู่นี้ควบคู่อยู่กับเบอร์ที่ผมโทรหาอยู่ตอนนี้อยู่หรือเปล่าครับได้ใช้ทั้งสองเบอร์ไหมครับ
หมายถึงเบอร์นี้ก็ เบอร์นี้ก็ ais เหรอครับหรือยังไงครับ
เบอร์ที่ผมแจ้ง เบอร์ที่ผมแจ้งนะเป็นเบอร์ ais ครับผมเบอร์ศูนย์แปดเก้า
อ๋อ
สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะฮะได้ลงทะเบียนเบอร์นี้ใช้หรือเปล่าครับผม
ไม่ได้ลงครับ
ไม่ได้ลงนะครับแล้วก็เคยซื้อซิมให้ผู้อื่นใช้ไหมครับเบอร์นี้
อ่าครับผม ไม่เคยครับ
เบอร์นี้เคยซื้อให้คนอื่นใช้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยนะครับ
ครับผม
แสดงว่าตรงนี้ทางเจ้าที่คาดว่าน่าจะมีบุคคลอื่นแล้วล่ะครับที่แอบอ้าง
ครับ
ขโมยข้อมูลส่วนตัวของคุณสุเมธมาสมัครเบอร์นี้เอาไว้
ครับผม
ซึ่งตรงนี้ทางเจ้าที่ก็ยังไม่ทราบครับว่าผู้แอบอ้างเอาข้อมูลของคุณมาจากไหนเอามาใช้งานได้ยังไงแต่ว่าตรงนี้คุณสุเมธไม่ต้องกังวลนะครับเพราะทางเจ้าที่ติดต่อเข้ามาไม่ได้กล่าวหาหรือเรียกเก็บค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับ
ครับ ครับผม
เพียงแค่พบรายชื่อของคุณสุเมธลงทะเบียนเบอร์ที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นี้เอาไว้ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม
จริงๆก็ไม่เป็นไรนี่ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหรือว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมานั่นเองครับ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปจ่ายตังอะไรกับเบอร์นั้นอยู่แล้วนี่ครับผม ใช่ไหม
ครับผมแล้วก็สถานที่ลงทะเบียนของเบอร์นี้นะฮะก็คือศูนย์ ais ห้างโลตัสอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
ครับผม
ทีนี้เจ้าที่ขอสอบถามเพิ่มเติมสักครู่นะฮะจะได้ทราบว่าผู้แอบอ้างขโมยข้อมูลคุณมาใช้งานได้ยังไงเอามาจากไหนทางเจ้าที่จะได้แจ้งวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขให้กับคุณสุเมธได้อย่างถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
คุณสุเมธเคยทำเอกสารต่างๆที่มีข้อมูลส่วนตัวของตัวเองสูญหายหรืออยู่ไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับเช่นพวกสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนวุฒิการศึกษาใบขับขี่หรือว่าพาสปอร์ตเอกสารพวกนี้เคยมีสูญหายไหมครับ
อืม ผมต้องตอบตอบว่าไม่เคยสิครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยหายนะครับแล้วเคยเอาเอกสารเหล่านี้ไปใช้ทำธุรกรรมต่างๆของหน่วยงานรัฐและเอกชนว่าทางธนาคารบ้างไหมครับ
ครับผม ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครับแล้วเคยกรอกข้อมูลของตัวเองผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆบ้างหรือเปล่าครับเช่นพวกแอปพลิเคชันหมอพร้อมแอปเป๋าตังสมัครเฟซบุ๊กหรือเว็บไซต์ต่างๆพวกนี้เคยไหมครับ
ครับผม อ๋อ เอาแอปเป๋าตังค์แล้วกันครับเคยกรอกอยู่ครับผม
ครับผมที่ผมสอบถามไปทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นะฮะเพราะทางเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเอาไว้ว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณสุเมธอาจจะเกิดการรั่วไหลครับผมจากช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่สอบถามไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ ครับผม
จนทำให้มีผู้อื่นนะครับเอาข้อมูลส่วนตัวของคุณสุเมธมาสมัครเบอร์นี้เอาไว้ครับผม
ครับ
แต่ว่าตรงนี้คุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะทางเจ้าที่ทราบแล้วว่าคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเบอร์นี้เลยทางเจ้าที่จึงวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขแจ้งให้ทราบนะครับ
ครับ แต่ผมว่าน่าจะหลุดหลุดจากแฟลชนะครับผม
ก็จะให้คุณสุเมธเข้ามาทำการ ทำ
ผมว่าน่าจะหลุดมาจากแฟลชหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับเพราะผมส่งแฟลชส่งอะไรบ่อย
ว่าไงครับ
หรือส่งขนส่งไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับผม
ครับผม
อาจจะเป็นไปได้นะฮะถ้าเกิดส่งข้อมูลผ่านไปทางเอกสารต่างๆนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจเช่นเดียวกันเพราะว่าเราไม่ทราบว่าผู้แอบอ้างทำยังไง
อ๋อครับ ผู้ขนส่งก็เป็นไปได้ใช่ไหม ครับเอกสารหลุดอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ครับผม
นะครับผม ครับ อาจอาจจะเป็นไปได้
ครับ
ใช่ครับอาจจะเป็นไปได้ครับถ้ามีข้อมูลของตัวเองอยู่ในนั้นเหมือนกับข้อมูลบัตรประชาชนนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดมีการถ่ายเอกสารไปนะเป็นสำเนาอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เสี่ยงอยู่เหมือนกันครับผม
ครับผม
นะถ้ามีชื่อนามสกุล
แล้วอย่างนี้เอเอสเขาต้องไปทำอะไรบ้างครับ
นะครับ วันเดือนปีเกิดเลขบัตรประชาชนพวกนี้ ครับผมก็ตรงนี้นะครับให้คุณสุเมธนะครับรีบเข้าไปทำการ
เอ เอสเขาต้องไปทำอะไรบ้างครับผม
ทำการป้องกันโดยการรีบเข้าไปทำการติดต่อนัดขอแจ้งความแล้วก็อายัดข้อมูลของตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เลยครับ
อืมมันก็ไม่เกี่ยวกับผมนี่ครับเพราะเอ เอสสับเพ่าเองนี่ครับผม
นะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับผมนี่ครับเพราะเอเอสสับเพ่า
ครับผมก็คือตรงนี้ทาง ทางเราไม่ทราบครับผมว่าผู้แอบอ้างเขาจะเอาข้อมูลของคุณสุเมธไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมายเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเขาไปทำ
ครับ อ๋อถ้างั้นให้เขาทำไปเลยครับ
การใช้ใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้มันจะเกิดอันตรายครับผม
ให้เขาเอาไป ให้เขาทำไปเลยครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เติมเงินไม่ได้เติมอะไรให้เขาเพราะว่าถ้าเบอร์มันเติมเงินหรืออะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็น่าจะเช็คได้เนี่ยครับว่าคนเติมเงินเป็นใคร
ครับผม
หรือเปล่า
ใช่ครับเขาคือเขาเติมเงินตลอดเลยครับแต่ว่าประเด็นคือเบอร์นี้นะครับเติมเงินแล้วใช้แบบผิดวิธีครับก็คือเขาเอาไปทำการส่ง
ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับหาผู้อื่นทุกๆหนึ่งชั่วโมงและทุกๆวันเลยครับผม
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งมีผู้ร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยตอนนี้ก็เลยได้ติดต่อเข้ามานี่นะครับเพราะว่าเบอร์นี้นะครับเขาไปส่งลิงก์เว็บพนันออนไลน์ให้กับผู้อื่นแล้วก็ส่งเป็นลิงก์อ่าส่งเป็นลิงก์เกี่ยวกับกลุ่มไลน์ที่เป็นสื่อลามกอนาจารครับหรือเรียกง่ายๆว่ากลุ่มไลน์คลิปนั่นเองครับผม
ครับ ครับ โอ้ถ้างั้น เอ เอสหนักแล้วครับเพราะว่าปล่อยให้คนเอาเอาบัตรไปแอบอ้างเปิดโดยที่เจ้าตัวไม่เปิด
เมื่อ ท่านส่ง
เพราะงั้นเดี๋ยวผมโทรไปแจ้ง เอ เอส ดีไหมครับว่าให้ เอ เอส เขา ไปแจ้งความอะไรเงี้ยเพราะผมไม่ใช่ผู้เดือดร้อน เอ เอส เขาสับเพ่าอะไรเงี้ยเขาต้องเดือดร้อนมากกว่าผมถูกไหม
ครับผมตรงนี้ทางเราก็เพิ่งทราบนี่แหละครับ
ครับผม
จากการติดต่อเข้ามาหาคุณสุเมธเพราะคุณสุเมธไม่ได้ลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาข้อมูลคุณไปใช้งานได้ต่อก็รีบเข้าไปทำการติดต่อแจ้งความแล้วก็อายัดไว้เลยนะครับผมข้อมูลส่วนตัวของตัวเองนะครับผม
ครับ ครับผม
เพราะว่าข้อมูลของคุณยังอยู่ในมือเขาถ้าเขาเอาไปทำเรื่องผิดกฎหมายมันจะอันตรายต่อตัวคุณครับผมนะถ้าเกิดเขาไปทำพวกแบบไปยืมเงินผู้อื่นไม่ยอมใช้หนี้นะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าเอาไปทำการฉ้อโกงผู้อื่นหรือไปทำทุจริตต่างๆแบบนี้มันอันตรายครับหรือว่าเรื่องผิดกฎหมายต่างๆตรงนี้มันจะอันตรายต่อตัวคุณด้วยอันนี้คือเราแนะนำแค่วิธีการป้องกันนะครับผม
ครับผม
นะครับผมแล้วถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยให้ไปรีบทำทำการแจ้งความโดยด่วนเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีผู้ร้องเรียนเข้ามาหาเรา
ครับ ผมต้องไปแจ้งที่ที่พัทลุงถูกไหมครับเพราะเบอร์มันไปเปิดที่พัทลุง
อย่าง
ถูกไหม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
แล้วคราวนี้ถ้าผมไม่สะดวกก็จะมีการประสานงานให้ผม
ถ้าแต่ถ้าในกรณีที่
ไปยังสภพัทลุงถูกไหม
ถูกต้องครับ
ครับอันนี้ประสานงานได้เลยครับเดี๋ยวผมรอรอรอเลยครับ
อ่าครับผมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมจะแจ้งข้อมูลให้ทราบก่อนเลยนะครับผมมีอุปกรณ์จดข้อมูลไหมครับของเบอร์ที่สมัครเดี๋ยวผมจะให้จดข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับ
ครับ เอ่อจดข้อมูลอ่า
จะมีใช่ครับก็จะมีอยู่หกบรรทัดครับผมข้อมูลบรรทัดแรกก็คือได้รับทราบเรื่องมาจากที่ไหนนะครับแล้วก็บรรทัดที่สองเป็นหมายเลขเอกสาร
เดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยว
บรรทัดที่สามก็จะเป็นเบอร์ที่ถูกแอบอ้างนะครับบรรทัดที่สี่ก็จะเป็นวันที่ลงทะเบียนแล้วก็เวลาที่ลงทะเบียนบรรทัดที่ห้าก็จะเป็นสถานที่ลงทะเบียนแล้วก็บรรทัดที่หกก็คือชื่อพนักงานผู้แจ้งหรือว่าชื่อผมนั่นเองครับแล้วก็รหัสพนักงานแล้วก็ตำแหน่งงานครับผม
ครับ ครับผม เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ผมพยายามเปิดมือถือพิมพ์ไว้แล้วกันครับมันน่าจะได้อยู่แป๊บนะครับผมผมหาแอปพวก พวกพิมพ์พิมพ์
ครับผม
ก็เดี๋ยวผมจดเอสสำนักงานใหญ่อ่ะครับต่อเลยครับ
อ่าแล้วก็ต่อไปบรรทัดที่สองครับ ครับผมบรรทัดที่สองนะครับหมายเลขเอกสาร
ครับหมายเลขเอกสาร
ลอลิงกอไก่
ลอลิงกอไก่ครับ
หนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
หนึ่งหนึ่งแปดห้าสามครับผม
ครับต่อไปบรรทัดที่สามนะครับเบอร์ที่ถูกแอบอ้าง
ครับ ครับเบอร์ที่ถูกแอบอ้างครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สี่สามสอง
ครับผม
สี่หนึ่งหกเก้านะครับ
ศูนย์แปดเก้าสี่สามสองสี่หนึ่งหกเก้า
สี่หกเก้าครับผมถูกต้องครับ
ครับผม
ต่อไปบรรทัดที่สี่ครับ
ครับ
วันที่ลงทะเบียน
วันที่ลงทะเบียนครับผม
สู่อ่าสิบเก้านะครับเดือนสามนะครับหรือว่ามีนาคมนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ครับ สิบเก้า
แล้วก็
มีนาคมหกแปด
ในส่วนของ ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้องถูกต้องครับผมนะครับสิบเก้าทับสามทับสองห้าหกแปดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปนะครับ เอ่อเป็นเวลาที่ลงทะเบียนครับเวลาที่ลงทะเบียน
ครับ แล้วเขาไปลงยังไงอะครับ เอาบัตรไปเสียบเหรอครับ
ผม
ไม่ทราบ
น่าจะเป็นเช่นนั้นครับผมเพราะว่าในการในการเปิดเบอร์ต้องใช้บัตรเสียบ
บูถ้าบัตรบัตรอยู่กับผมนี่ครับไม่น่าจะเอาไปเสียบอะไรได้เพราะว่าวันก่อนผมก็ไป ais ครับ
ผมคาด
เขาก็เอาบัตรเสียบนะครับ
ผมคาดว่า ถ้าจากประสบการณ์ที่ผมตรวจสอบลูกค้ามาหลายคนนะครับบางคนเขาก็อาจจะ
ถ้าอย่างนี้ข้างในน่าจะ ไม่มีนะครับผมไปทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็เอาบัตรเสียบ
มีอันนี้นะฮะเขาเรียกว่า เอาเอาชิป
อ่าไม่เป็นไรครับผม
ครับผมน่าจะเอาเขาน่าจะปลอมแปลงชิปนะครับเพราะว่าชิปชิปในบัตรประชาชนยังมีนะครับอยู่นะครับผมแล้ว
ปลอมปลอมชิปบัตรเลยเหรอครับ ครับผมครับ
ใช่ครับเขาน่าเขาน่าจะเอาชิปอันอื่นมาปรับแต่งนะครับผมแล้วก็ปลอมแปลงบัตรประชาชนขึ้นมาคาดว่าจะเป็นน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อุ้ยถ้าอย่างนั้นเอเอสบกพร่องแน่เลยครับอย่างนี้ครับผม
ครับผมนะตรงนี้ก็เลยต้องการ
จริงๆผมไม่ต้องทำอะไรนี่ครับเพราะ ais เขาเขาเอาบัตรโดนเอาบัตรปลอมไปหลอก ais เขาต้องไปแจ้งความนี่ครับ
ครับผมอันนี้ในกรณีที่ว่าคุณต้องการจะเอาของ
ถูกไหม เอสต้องไปแจ้งความนี่ครับเพราะว่าเอาบัตรปลอมไปเสียบ
หรือว่าข้อมูลคุณที่มันไปในส่วนของ
อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจดต่อครับถึงวันที่
ครับผมคุณก็ให้ เอนะครับ ทำการติดต่อ
ครับ
ที่วันที่ เมื่อสักครู่นี้วันที่สิบเก้าเดือนสามพศสองห้าแปดนะครับแล้วก็ต่อไปเวลาที่ลงทะเบียน
ที่อ่าอ่าครับ มีนาครับหกแปดครับผม
นะครับเวลาที่ลงทะเบียน
ครับ
สิบสามจุดสี่ห้า นนะครับหรือว่าบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีนั่นเองครับ
สิบสามจุดสี่ห้าครับผมครับ
ต่อไปนะครับบรรทัดที่ห้านะครับสถานที่ลงทะเบียนครับ
ครับสถานที่ลงทะเบียน ais อ่าพัทลุง
ครับ
ใช่ป่ะ
ศูนย์ ais ห้างโลตัสนะห้างโลตัสนะฮะ
ห้างโลตัสครับผม
ศูนย์ ais ห้างโลตัส
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงครับ
อำ อำเภอเมืองพัทลุงครับผม
ต่อไปบรรทัดที่หกครับผม
ครับ
ชื่อพนักงานผู้แจ้งเรื่อง
พนักงานผู้แจ้งเรื่องครับผม
นายธีรพัฒน์บุญเกิดครับชื่อผมนะครับเดี๋ยวผมสะกดให้ฟังครับ
ครับ
ทอทงสระอีรอเรือสระอาปอสำเภา
ธีรพัฒน์บุญเกิด อย่างนี้คุณธีรพัฒน์
ไม่หันอากาศ
คุณธีรพัฒน์มีข้อมูล
ทอทหาร รอเรือครับ
แจ้งให้ผมเลยไม่ได้เหรอครับ
ข้อมูลก็คือจะรับไปทาง เอส เอ็ม เอส เหรอครับหรือยังไงครับ
เออคือหมายถึงว่าไหนๆก็มีข้อมูลแล้วไปแจ้งให้ผมเลยไม่ได้เหรอครับคือแจ้งในนามผมอย่างเงี้ย
ก็คือใน คือเราไม่สามารถแจ้งความให้กันได้ครับผมเพราะว่าหนึ่งนะครับผมไม่ใช่คนในครอบครัวด้วย
อ๋อครับ ครับ ครับผม
นะครับผมก็คือต้องให้เจ้าตัวหรือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยติดต่อเข้าไปด้วยตนเองเลยครับผม
ครับ
นะครับผู้ร้องเรียนเพราะตรงนี้เป้าหมายก็คือในการแจ้งความเนี่ยคือจะได้ปกป้องข้อมูลของตัวเองจะรั่วที่จะรั่วไหลเพิ่มเติมในอนาคตนะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็อายัดข้อมูลตัวเองไว้ก่อนเลยจะได้มีแค่เราคนเดียวที่สามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้ได้นะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับ
ครับ
อ่ารหัสอ่าเขียนนามสกุลผมได้ยังครับธีรพัฒน์บุญเกิด
ครับธีรพัฒน์บุญเกิดครับผม
จดแล้วนะฮะ ครับผมต่อไปครับรหัสพนักงาน
ครับรหัสพนักงานครับ
แปดสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผม
แปดสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งครับผม
ถูกต้องครับแล้วก็ตำแหน่งครับตำแหน่งงานเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับหรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้ครับแล้วแต่จะเขียนนะครับ
เอ่อตำแหน่งงานประชาสัมพันธ์โอเปอเรเตอร์ครับผม
อ่าครับผมของ ais สำนักงานใหญ่ครับ
ของเอสำนักงานใหญ่ครับผม
ครับก็ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับในส่วนของข้อมูลนะที่ให้จดแล้วแล้วก็ถ้าแจ้งข้อมูลตรงนี้ครบกับอ่ากับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับให้แจ้งปิดท้ายไปด้วยนะครับว่าอันนี้จดไว้ก็ได้นะครับสำคัญมากให้คุณตำรวจ
อ๋อมีเท่านี้นะครับ ครับผม ครับ ครับ
ออกไปรับรองการแจ้งความให้ผมด้วยสองฉบับ
ครับผม ออกใบรับรอง
ฉบับแรก ออกให้คุณตำรวจออกใบรับรองการแจ้งความให้ผมด้วยสองฉบับ
ครับ ครับผม
ฉบับแรก
ครับ
ให้คุณตำรวจ จัดส่งแฟลกนะครับส่งแฟลกนะ
อ่าผมไม่มีแฟกซ์ครับ
ไปที่ ais สำนักงานใหญ่
อ๋อส่งไปที่ ais ครับผมครับ แล้วตำรวจจะทำเหรอครับส่งแฟกซ์ให้
ครับผม นะให้คุณตำรวจส่งนะครับ
ครับ
ส่งครับผมก็ลูกค้าคนอื่นที่โดนมาก็เขาก็ส่งตามเป็นปกติครับผม
ครับผม
นะแล้วก็ฉบับที่สองนะครับ
ครับ
และฉบับที่สอง ให้คุณตำรวจ ส่งมาให้ตัวผมเองเก็บไว้
ครับ
เพื่อเป็นหลักฐานนะครับ
ครับผม ก็คือส่งไป ais
ครับก็คือให้คุณตำรวจ
กลับส่งมาที่ผม ครับ
ใช่ถูกต้องครับเข้าใจถูกเลยครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะได้เอาใบรับรองการแจ้งความที่ออกมาหนึ่งใบนี่แหละครับมาเป็นหลักฐานว่าเบอร์ดังกล่าวนะครับหรือว่าเบอร์ที่ถูกแอบอ้างเนี่ยกระทำความผิดครับจะได้สามารถระงับเบอร์นี้ในระบบได้อย่างถาวรครับผมตอนนี้ประเด็นคือเรายังไม่สามารถระงับได้ครับ
ครับผม ครับ ครับผม แล้วตอนนี้มันระงับไปหรือยังครับไอ้เบอร์นั้น
ยังยังยังเลยครับผมเพราะเราไม่สามารถระงับได้เพราะเราไม่มีหลักฐานของเรา
ยังเลยเหรอครับอุ้ยขนาดรู้ว่าโดนปลอมแปลงยังไม่ระงับอีกเหรอครับ
ก็คือเราต้องเป็นมันเป็นตามกฎของทางบริษัทนะครับเป็นนโยบายก็คือว่าถ้าเบอร์ไหนนะครับไม่มีความผิดเราจะไม่สามารถระงับได้ครับผม
จริงๆจริงๆรู้ขนาดนี้มันต้องระงับแล้วดิครับ
นะดังนั้นเราต้องได้ ใช่ครับผมก็คือเราต้องมีหลักฐานหนังสือมาก่อนนะครับ
มันต้องระงับก่อนเลยได้ไหมครับตอนนี้ระงับเบอร์นั้นก่อนเลย
ว่ามีผู้ร้องเรียนเข้ามาก่อน
อ๋อต้องต้องไปแจ้งความก่อน
ตรงนี้เดี๋ยวถ้างั้น ใช่ใช่ครับเราให้มีตำรวจส่งข้อมูลให้เราครับ
อย่างนี้ผมโทรไปแจ้ง call center ระงับได้ไหม
ผมก็จะได้
เพราะว่าปกติเบอร์หายเครื่องหายผมก็แจ้ง call center ให้เขาระงับเขาก็ระงับให้อันนี้โทรมาจากสำนักงานใหญ่ไม่ระงับให้ผมเลยเหรอครับไหนๆก็รู้ว่าปลอมแปลงละ
ใช่ครับ ครับ ก็คือต้องติดต่อเข้ามาเพราะตอนนี้เพิ่งรู้เพิ่งทราบนะครับว่าคุณสุเมธไม่ได้ลงทะเบียนแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในส่วนของที่ตำรวจอ้างนี่นะครับ
เนี่ยแน่ครับทีนี้ก็รู้แล้วผมคุยอยู่อย่างเงี้ยระงับเลยได้ไหม
นะครับต้อง
หรือยังไงก็ต้องไปแจ้งความก่อน
มันเป็นกฎของทางบริษัทนะฮะ
อ๋อครับถ้างั้นเดี๋ยวผมโทรรีบโทรหนึ่งหนึ่ง
ต้องแจ้งความแล้วก็เอาใบรับรองการแจ้งความส่งมา
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าก่อนเลยดีกว่าไหมครับให้เขาระงับก่อนหรือว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับตำรวจก่อน
ก็ ก็คือตรงนี้ทางเราก็ติดต่อมาจากเจ้าที่ของ ais อยู่แล้วนะครับผม
ใช่ครับก็ติดต่อมาจากเอสแล้วทำไมไม่ระงับให้ผมล่ะครับก็ในเมื่อผมไปโทรไปหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเขาก็จะระงับให้ผมอยู่ดี
นะดังนั้นตรงนี้ก็ต้องทำการติดต่อแจ้งความเลยครับ
หรือว่าอันนี้มันคนละส่วนกันครับ
ขาดเพียงหลักฐานเท่านั้นเองครับผมหลักขาดเพียงหลักฐานมีว่ามีคนร้องเรียนเท่านั้นเองครับ
อ๋อ ครับ
ขอแค่เอกสารรับรองการแจ้งความแค่นั้นครับผมเราก็จะ
แล้วแล้วเบอร์เบอร์
สามารถระงับเบอร์นี้ได้
อ๋อได้ได้ได้
ในระบบเลยครับผม จะมีหลักฐานว่าระงับเพราะอะไร
ครับ โอเคครับเคลียร์แล้วครับเข้าใจแล้ว
นะครับจะได้ทราบว่าเราระงับเพราะอะไรนะครับผม
ครับผม
อ่า ตรงนี้เข้าใจนะครับผมก็ทำการติดต่อแจ้งกับตำรวจเมื่อสักครู่นี้จดครบหมดแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครบหมดแล้วครับผม
ครบหมดแล้วเนาะ
ครับ
ครับท่านก็ครบหมดเลยครับผมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้จดเพียงเท่านั้นนะครับผม
ครับ
อ่ะตรงนี้นะครับถ้าในกรณีที่นะไม่ได้อยู่ที่พัทลุงก็โทรติดต่อไปหาเจ้าที่ตำรวจนะครับสภ.
เดี๋ยว ผมบินด่วนคืนนี้เลยทันไหม
เมืองจังหวัดพัทลุงนะครับ
ผมบินไปพัทลุงด่วนนี้คืนนี้เลย
อ่าถ้าถ้า ถ้าอย่างนั้นให้รีบดำเนินการนะครับผม
ครับ
นะพรุ่งนี้ก็ให้ส่งไปรับรองการแจ้งความให้ทาง ais นะครับ
แล้วแล้ว ต้องภายในกี่ภายในวันนี้เหรอครับหรือว่าพรุ่งนี้หรือยังไงครับผม
ตอนนี้ถ้าในในกรณีหลังจากผมวางสายจะเป็นภายในสองชั่วโมงครับ
อ๋อสองชั่วโมงโอ้ถ้างั้นไม่ทันครับไม่ทัน
ถ้าหลังจากผมจากที่เราทั้งคู่วางสายนะครับก็จะนับเวลาเป็นนั้นแล้วก็สองชั่วโมงที่จะถึงนะครับ
ครับ ครับ
สมมุติเรา วางสายเมื่อ
วางปุ๊บสองชั่วโมงเลยถ้างั้นผมชวนคุยไปเรื่อยๆได้ไหมแล้วผมก็ขับรถยังไม่วางสาย
ห้าศูนย์หกนะครับ
ผมชวนคุยไปเรื่อยๆเลยไม่วางสายผมแล้วผมขับรถไปพัทลุง
แสดง แสดงว่าคุณ คุณนี่เก่งไม่เบาเลยนะครับ
คือ ครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ฉลาดมาก
คือสองชั่วโมงไงครับ
ฉลาดมากเลย
คือผมผมไม่เอาแล้วผมขี้เกียจคุยแล้ว
ครับผม
โอนสายให้ผมโอนสายตำรวจให้ผมเลยแล้วกันผมจะคุยกับตำรวจเลย โอนสายเลยครับ
อ่าครับผมถ้าอย่างนั้นก็ถือสายไว้นะครับ
ผู้กองปอยเปตครับโอนเลยครับ
ไม่เกินสิบห้าวินาที ก็ไงนะ
โอนสายผู้กองปอยเปตเลยครับผมพร้อมคุยแล้ว
เดี๋ยวนะครับผู้กองปอยเปต
อ่าครับมีผู้กองเดี๋ยวนี้เขาทำอยู่ที่ไหนอะครับปอยเปตหรือว่าฝั่งไหนอะครับผม
ปอยเปต ที่เขมรเหรอครับ
หรือเขาทำย้ายมาฝั่งไทยแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ผู้กองปอยเปตหมายความว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวจะโอนสายให้ผมคุยกับผู้กำกับหรืออะไร
เป็นเป็นชื่อหรือ เป็นชื่อหรือเป็นสถานที่ครับ
ถูกไหม เป็นสถานที่ครับผม
เป็นชื่อหรือเป็นสถานที่ครับ
เพราะว่า คือเขาจะไปทำงานกันตรงนั้นนี่ครับที่ปอยเปต ใช่ไหม
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
ไม่ครับตอนนี้เราอยู่กรุงเทพครับผม
อ๋ออยู่กรุงเทพย้ายย้ายมากรุงเทพแล้วเหรอครับงั้นโอเคครับผม
ทางเจ้าที่กรุงเทพนะครับ ใช่ครับ ก็หมายถึงตัวผมเนี่ยฮะอยู่กรุงเทพนะครับตัวผมอยู่กรุงเทพส่วนคุณตำรวจก็อยู่ที่สภ.อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับผม
อ่าได้ได้ได้ อ่าครับผมถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยครับผมพร้อมคุยแล้ว หรือว่าจะถือสายคุยกับผมไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะขับรถไปถึงพัทลุง
ครับต้องถือสายไว้สักครู่นะครับ เราถือสายไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำการประสานงานให้ตรงนี้เนาะ
ครับครับผม
นะครับ แล้วก็จะติดต่อไปที่สภ.อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงพอคุณตำรวจเขารับสายนะครับหรือว่าจ้อยเวรเขารับสาย
แล้วผมผมจะไปแจ้งเอง
เขาจะทำการเอาผมจะทำการโอนสายจากคุณตำรวจมาให้กับคุณได้ทำการแจ้งความด้วยตัวเองนะครับ
อ่า ครับครับผมอ่าได้ครับ
ถือสายไว้สักครู่นะครับผม ไม่เกินห้าวินาทีจะมีเจ้าที่มารับเรื่องนะครับ
โอนเลยครับ ครับผม
อ่าครับผม